ขนาดครับบาดนี้ ปลาดุกล้วนๆ เลย ครับ โอเคครับ ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันเนาะครับ ในบรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ เป็นเช้าวันที่ 16 กันยายน 2567 ครับ ครับ ก็พาพี่น้องมายามปลาหลี่ครับ ปลาลงท่อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปเลาะเบิ่งครับ เป็นจั่งใดเนาะ ขนาดครับบาดนี้ ปลาดุกล้วนๆ เลย ครับ โอเคครับ แรกนะครับ ปลาดุกน้อยครับ ของแท้ครับ พูด เป็นแบบงามเลยเนาะครับ นะครับ โอ้ ครับ ถืกแน่ครับ ถืกหลายแฮงครับ ตัวนี้เนาะ ครับ ไม่มีแซวเลยครับ เห็นไหม โอ้ ถืกขนาดเลยครับ โอ้ คือประมาณเนาะครับเนาะ สองหลังนี่บ่พลาดเลยครับ แก่แล้วครับ ว่าหลังนี้มีหอยนำเนาะครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับ หลายแฮงครับ เอาครับ หลังสามครับ หลังนี้บ่ปานใดเนาะ ปกติหลังนี้ถืกหลายกว่าหมู่นะครับ หลังที่สามครับ หลังนี้เนาะ หลังมันถืกลักแยงครับ ที่ถืกปลาหลายอยู่ดอก เพิ่นเอาแยงหนีนำเนาะครับเนาะ เอาครับ หลังนี้ก็ถืกอยู่ครับ มีปลาดุกเนาะ ปลาดุกตัวงามเลยครับ เอาครับ ไปเบิ่งอีกหลังใหม่ครับ ครับ หลังนี้เนาะ จั่งใดครับ ตัวมีแต้มบ่ครับ โอ้ มีแต่ปลาซิวครับพี่น้อง เนาะ ปลาซิวครับ ไปครับ ครับ มาสรุปยอดผลงานนำกันครับ มื้อนี้เนาะ ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ประมาณอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ตัวนี้ก็ปลาดุกคือกันครับ ปลาดุกเบิดเนาะ 3 โล 4 โลนี่แหละครับ ก็ถือว่าพอหมานพอได้อยู่เนาะครับ ก็เป็นปลาดุกเบิดครับ ปลาดุกกำลังลงเนาะ แยงหนึ่งก็เขาลักไปเนาะครับเนาะ เสียแยงหนึ่งครับ เอาไปทั้งแยงเลย นี่ครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปครับ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ